สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ทุกท่านนะครับ เช้านี้ก็มาเจอหน้ากันอีกแล้วนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปเช้านี้มีเรื่องเล่านั่นเองนะครับ เช้านี้ก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้พยายามจะมาเดินออกกำลังกายนะครับ พยายามทำทุกวันนะครับ วิธีการเดินเนี่ยมันทำให้เราออกได้ทุกวันนะครับ จะเป็น หก กิโลมั่ง เจ็ด กิโลมั่งก็สุดแล้วแต่นะ แล้วแต่ร่างกายแต่ละคน อยากจะแนะนำให้ผู้สมัครอิสราเอลทุกคนนะครับ ออกกำลังกายนะครับ แม้เราจะทำงานหนักอยู่แล้ว แต่จริงๆการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเสริมให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แล้วงานที่อิสราเอลหนักด้วยนะครับ ถ้าคุณร่างกายไม่แข็งแรงทำงานไม่ไหวไม่สบายเนี่ยถูกส่งตัวกลับนะครับ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เช้านี้ก็จะมาพูดคุยในประเด็นที่ยังมีหลายท่านสอบถามว่าผมคิวเลขที่นี้ผมจะถูกเรียกสัมภาษณ์เมื่อไหร่นะครับ แสดงว่าคุณน่ะคิดไม่เป็นนะครับ ว่าคุณจะเดาว่าคุณจะสัมภาษณ์ประมาณเดือนไหนนะครับ จริงๆช่อง Lungnoi เคยสอนไปแล้วนะครับ ในคลิปที่ว่าลำดับคิวหมื่นกว่าจะมีโอกาสได้ไปไหม แต่ก็อย่างว่าแหละคิวบางทีคลิปมันก็ไม่ได้ดูกันนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปนี้ลุงมา อธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ คุณต้องรู้ลำดับคิวของรุ่นที่สิบแปดของตัวเองก่อน คุณถึงจะคำนวณได้นะครับ คุณดูว่าคุณอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของรุ่นที่สิบแปดนะครับ วิธีการคิดก็คือคุณเอาหมายเลขหกหลักของคุณลบด้วยหมายเลขสุดท้ายนะครับของรุ่นที่สิบเจ็ดก็คือหมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งหกสี่แปดนะครับ ลบแล้วคุณได้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เช่นคุณลบแล้วคุณได้ เก้าพัน นะครับ แสดงว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคนน่ะคุณอยู่ลำดับที่ เก้าพัน นะครับ อ่าทีนี้แล้วเราจะคำนวณว่าเราจะสัมภาษณ์ เมื่อไหร่นะครับ เราจะคำนวณได้เราต้องรู้ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เรียกสัมภาษณ์เดือนละประมาณกี่คนนะครับ อ่าอย่างเช่นรุ่นที่สิบแปดตอนนี้นะครับ เดือนมีนาเลือกไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ อ่าเดือนเมษาเรียกไป สองพัน แล้วก็เดือนพฤษภาคมเรียกไป หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวเลขรวมกันนะครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเรียกไป จำนวนหนึ่งแล้วนะ เราอยู่คิวที่ เก้าพัน นะครับ เราก็เอาจำนวนที่เจ้าหน้าที่เรียกสัมภาษณ์ลบคิว เก้าพัน ของเรา แสดงว่าตอนนี้เราห่างจากการที่เขาเรียกคิวล่าสุดอยู่ เก้าพัน ลบ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ตกอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ตีว่า สี่พัน กว่าๆแล้วกันเนาะ เอาง่ายๆนะครับ เมื่อคุณได้ตัวเลขแล้วว่าคุณเหลืออีกประมาณ สี่พัน คิว เขาจะเรียกสัมภาษณ์ แล้วมันใช้เวลากี่เดือนล่ะ คุณก็ดูค่าเฉลี่ยหรือว่าเดาเอาว่าเจ้าหน้าที่จะเรียกเดือนละเท่าไหร่นะครับ เดือนแรกเขาเรียกเจ็ดร้อยห้าสิบเดือนที่สองเขาเรียก สองพัน เดือนที่สามเขาเรียก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ โอกาสถ้าค่าเฉลี่ยตอนนี้น่าจะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สมมุตินะครับ คุณบอกเออมันไม่ค่อยมั่นใจช่วงหลังอาจจะเรียกน้อยลงถ้าคุณคำนวณว่าต่อไปนี้เขาจะเรียกประมาณไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ ก็แสดงว่าคุณเหลือคิวนะครับอีก สี่พัน กว่าถูกไหม ถ้าเขาเรียกเดือนละพันน่ะ กี่เดือนครับก็สี่เดือนนะครับง่ายๆเลยนะครับถ้าเขาเรียกเดือนละพันห้านะครับกี่เดือนครับ พันห้า สามพัน สี่พันห้า นะครับก็ประมาณสองเดือนกว่าหรือสามเดือนเห็นไหมครับเวลาเราคิดเลขนะครับเราคำนวณเราวิเคราะห์เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่ามันอ่า มันมีโอกาสที่จะเรียกเดือนละเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครตอบได้หรอกครับแม้กระทั่งตัวเจ้าหน้าที่บางทีเขาก็ไม่สามารถคำนวณได้นะครับเขาก็ต้องดูอ่าเขาเรียกอะไร กความต้องการของนายจ้างนะครับว่านายจ้างอ่ะมีออเดอร์มีความต้องการมาเยอะไหมนะครับถ้ามีมาไม่เยอะนะครับเขาก็เรียกน้อยอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาจะเรียกมากเรียกน้อยนะครับเขาก็จะดูว่าคนที่มาสัมภาษณ์นะครับ ผ่านสัมภาษณ์ผ่านตรวจสุขภาพเยอะไหมนะครับถ้าผ่านเยอะ เดือนต่อไปก็มีโอกาสจะเรียกน้อยถ้าออเดอร์นายจ้างมาน้อยนะครับหลักการก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงเอาไปคำนวณไปคิดเองได้นะ แล้วคนที่บอกว่าตัวเองอ่ะไม่รู้ว่าอ่าตอนนี้เขาเรียกคิวสัมภาษณ์ไปแล้วกี่คิวอ่ะ อันนี้ต้องขอตำหนินะทุกคนต้องรู้นะครับทุกคนต้องรู้ อ่าคุณต้องติดตามเพจ ที ซี Thailand ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องรู้อ่าลำดับคิวว่าตอนนี้เขาเรียกสัมภาษณ์ไปแล้วกี่คิวกี่คนนะครับข้อมูลพื้นฐานแบบนี้คุณต้องรู้นะครับใครจะโกรธลุงก็ไม่ว่ากันนะคือบางทีลุงก็พูดตรงๆนะครับลุงก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ที่อยากจะสอนให้ทุกคนได้ คิดเองทำเองนะครับไม่พึ่งพาใครนะครับ แล้วก็ การไปทำงานที่อิสราเอลนะคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับนี่คือสิ่งที่ลุงอยากจะให้ทุกคน ได้ได้รู้นะครับความรู้สึกลุงเนาะ ก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนนะครับได้ไปทำงานอิสราเอลอย่างรวดเร็วอย่างที่ใจหวังไว้นะครับอีกไม่นานแล้วนะครับคิว เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้ทางอิสราเอลก็ปรับพื้นที่โซนสีแดงสีส้มนะครับให้เป็นพื้นที่สีขาวแล้วก็สีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน่าจะมีการเรียกไปทำงานแบบรัวๆและจำนวนที่มากขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ